มันมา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 
อุ้ยไอสัตว์ เย็ดแม่ ตัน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 โอ้ย สัตว์โดนเลยเฮีย
เฮ้ยเอ้ย
ลงมามันลงมาแล้ว ผมส่องอยู่ผมส่องอยู่ วิ่ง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 
ไป
วิ่งวิ่ง
วิ่ง
ไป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 
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไป go
ฟิวอยู่ข้างหน้ามันมีสองอันเนี่ยไอ้ตรงข้างหน้า
ได้ฟิลครบแล้ว
ไปเลย
อุ้ยเฮียเฮีย
ออกไปหาหนูด่วน
ที่มันโมโหว่ะ
โอ้ยเฮีย จุกสัตว์กูจุก
เรียบร้อย
หาย
ไม่รู้กูจุกแล้วกูจุกแล้ว
ผมก็มีว่ะ
อุ้ยไอสัตว์
ไม่ลา
ตรงนี้มีจานเต็มเลย
อุ้ย เฮีย จุกแล้วกู โอ้โหมันติดไอ้นี่ จะตายเพราะพวกแม่งเนี่ยแหละจังไร เฮ้ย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  แม่งเอาว่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
เตรียมตันเลยมาดิมาดิ
เดินไปหาจานแล้วกันเว้ย หาจานต้องห้องอาหารว่ะ
น่าอยู่ชั้นบน จานไม่มีแล้วว่ะห้องอาหารไม่มี ไปไป ไปด้วยกันไปด้วยกันเราไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไว้
ไปข้างบน
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นาโนตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวบอยต้องไป
ไวๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยจานเกมก่อนเดี๋ยวต้องไปช่วยจานเกม
ไม่ผมอยู่ข้างล่างไม่เป็นไร
มันมาว่ะปิดไฟ
ผมจุ๊บไปสามทีไม่โดน ขาดอีกเท่าไหร่วะ
ตอนนี้มันเอ้ย เหี้ย
เนี่ย
แ
คนละตัวเลยครบเลย
ม่งมาหากูเฉยแม่งไม่นั่นไอ้บอยไว้บอยอยู่ข้างหน้าประตู
มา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 
เต็มตันเลยเต็มตันเลย มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย ตันไม่ได้ว่ะแม่ง อุ้ยไอสัตว์เจอผีเย็ดแม่ จุกก่อน
ตายอ่ะตายเหรอ
จุกก่อนจุกอยู่
ผมนึกว่าตาย
จุกเลยครับตอนนี้กู แม่งมันลงบันไดมาพอดี
เดี๋ยวดูผีให้ผีมันอยู่ชั้นสาม
อุ้ยแม่งวิ่งตามว่ะ
ไม่เราคานลงไปข้างล่างให้หมดเลยแล้วก็พอเผาเสร็จก็ไปวิ่ง
เออคานลงมา คานลงมาคานลงมาคานลงมา คานลงมาเร็ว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 
เผื่อมีอะไรผิดพลาดคานลงไป
ใช่
ตอนนี้ไปสับสับแม่งเลยเฮียเดี๋ยวคานลงไปให้เร็วที่สุด
อุ้ยแม่งวิ่งตรงผมไอสัตว์เอ้ย
บอกว่า
โอ้โห สับเสร็จแล้วแม่งวิ่งมาหาตรงข้างหลังเลยอ่ะ
อ่า
อื้อหือไอ้สัตว์เอ้ย
เพราะว่า แม่งเล่นสองคนแม่งเมื่อกี้รู้สึกง่ายกว่าไอ้เหี้ยง่ายกว่าตอนแรก
เออเนี่ยถ้ามีสี่คนนะทันเลยเนี่ยอีกคนหนึ่งมาสับต่อ จบเลย เหี้ย
ๆแม่ง